กราบถวายความเคารพ หลวงพ่อ พระธรรมชโยหลวงพ่อวัดพระธรรมกาย เกล้ากับผมพระมหาณัฐพลณัฐพโล เจ้าวาดวัดทุ่งเข็นตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ ก่อนอื่นนั้น ก็ขอเจริญพร ญาติโยมคณะญาติธรรมชาววัดพระธรรมกาย ลูกศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยทุกท่าน อาตมาภาพ ก็รู้สึกมีความยินดีที่ ได้มีโครงการ ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ซึ่งได้จัดขึ้น ซึ่งก็วัดทุ่งเข็นของเราก็เป็น หนึ่งใน สามหมื่น วัดนั้นด้วย ปีนี้วัดทุ่งเข็นก็รับ กฐินของพระธรรมกายเป็นครั้งที่สี่ นะก็รู้สึก มีความ ยินดีและก็รู้สึกขอบคุณนะทั้งหลวงพ่อธรรมชโย และก็ทั้งคณะญาติโยมนะที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้น นะเพราะว่าอาตมาก็เพิ่งเป็นเจ้าวาดใหม่ได้สองปีนะก็ยังมีประสบการณ์น้อยในการที่จะ ดูแลจัดการนะเรื่องงานกฐิน นะก็ได้โครงการหลวงพ่อมาช่วยอีกหนึ่งที่นะก็ เป็นกำลังใจนะเป็นทั้งกำลังใจ สนับสนุน เป็นทั้งกำลังใจในการ คิดที่จะคิด พัฒนาวัดต่อไปนะก็อยากให้มีโครงการนี้ไปเรื่อยๆทุกๆปีเพราะว่าในวัดในแต่ละวัดนะในทุกพื้นที่ ในแต่ละปีก็จะได้รับกฐินไม่เท่ากัน นะหรือในวัดในถิ่นทุรกันดาร บางทีก็ไม่มีเจ้าภาพในหลายๆวัดก็มี นะก็ขอบคุณหลวงพ่อแล้วก็ญาติโยมด้วยที่ที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา ก็ อยากให้มีโครงการนี้เรื่อยๆไปนะความรู้สึกที่ มีต่อหลวงพ่อนะก็ ประทับใจนะแล้วก็ นึกถึงความเมตตาของท่าน นะที่ ช่วย สงเคราะห์ พระสงฆ์ด้วยกันในปัจจุบัน นะให้ความเจริญ ให้ ญาติธรรมนะได้ มีส่วนร่วม ในกองการบุญการกุศลใน ทุกพื้นที่ของประเทศไทย นะอย่างวัดทุ่งเข็นนี้ก็รับเป็นครั้งที่สี่ นะก็ ขอบคุณ กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยนะก็กับผมในนามเจ้าวาดวัดทุ่งเข็นพระภิกษุสามเณรและก็ญาติโยมทุกท่านก็ ขอ อำนวยอวยพรขอ ถวายพรให้หลวงพ่อมี สุขภาพที่แข็งแรงนะแล้วก็ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกพระลูกเณร ให้ญาติโยมวาสกวาสิกาได้ มีกำลังใจในการสานงานพระศาสนาต่อไป ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตครับนะกราบขอบพระคุณครับ